สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า มาเฮ็ดราดหน้าเส้นใหญ่หมูหมัก คุณย่าก็หมักหมูไว้แล้วนะคะ หมักเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว นี่ก็จะเอามาใส่ไข่อีก หมักหมูเราก็จะทำแบบบ้านๆเรานะคะเพื่อนๆ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บ น้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ซีอิ๊วฝาเขียว ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ใส่ไปด้วยค่ะ ย่าก็จะใส่ซีอิ๊วดำขยำลงไปในถุงเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ขยำซีอิ๊วหวานนะคะ ซีอิ๊วดำ แล้วก็มีชูรส รสดี น้ำตาลทรายนะคะ กระเทียม แล้วก็คะน้ายอดผัก มีซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมนะคะ มีแค่นี้ค่ะ บ้านๆ ทำง่ายๆ ทำกินเองที่บ้าน ไปค่ะ ไปลงมือ ผัดกันเลยค่ะ เราจะเอาเส้นใหญ่ลงไปผัดนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ผัดไฟแรงนะคะเพื่อนๆ ผัดไฟแรงๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไฟแรงค่ะเพื่อนๆ ผัดให้เส้นสุกเนาะ เราต้องตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เส้นจะได้ไม่ติดกัน อันนี้ยังดำอยู่ก็ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปอีก ยังขาวอยู่เนาะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดหน่อย แล้วก็ผัดไฟแรงๆค่ะ เส้นจะได้ไม่ติดกัน พอเส้นสุกเราก็จะตักขึ้น เราก็จะมาทำน้ำราดหน้ากันเลยค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ชงชงชง พลิก ยี้เส้น ยียีออกให้มันไม่ติดกันนะคะ นี่เลยค่ะ ผัดแบบนี้เลย พอสุกแล้วเราก็จะตักขึ้นไปทำน้ำยำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักมาพักไว้ในกระมัง ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเสร็จ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ทำง่ายๆค่ะ สูตรง่ายๆ ทำกินเองที่บ้าน มีอะไรก็ใส่ ผัดกระเทียมให้หอม เราก็ใส่ ยอดผักคะน้าลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงเครื่องค่ะ ใส่ ผงนัวลงไปค่ะ รสดีค่ะ รสดีช้อนครึ่ง ช้อนชาครึ่งค่ะ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำมันหอยก่อนนะคะ ใส่น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ไม่พอเราค่อยเติมใหม่นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ รสดีก็มีความเค็มอยู่แล้วนะ และหมูเราก็หมักแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ผัดแล้วก็เติมน้ำซุปลงไปค่ะ น้ำซุปโครงไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่หมูที่เราหมักไว้นะคะ หมักไว้นานยิ่งดีค่ะ นี่คุณย่าหมักไว้ครึ่งชั่วโมง ใส่ลงไปก็อย่าเพิ่งคนค่ะ แค่เกลี่ยๆนะคะ ให้เขาเดือดก่อน ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย3ช้อน 3ช้อนเลยค่ะ เพราะว่าราดหน้าก็ต้องออกหวานนิดนึง เดือดปุดๆแล้วเราก็จะมาใส่ กุ้งเหลืออยู่ในตู้เย็น 4-5 ตัวค่ะ ใส่กุ้งไปเลยค่ะ ใส่กุ้งทีหลังค่ะ จะได้ไม่สุกมากนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดค่ะ เติมแป้งข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆคนดูว่าเอาเหนียวแค่ไหนนะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จ เพราะว่าทำให้เด็กๆกินนะคะ เพื่อนๆก็ ทำตามได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เหนียวประมาณนี้นะคะ คุณย่าก็ไม่ได้ใส่ เต้าเจี้ยว ไม่ได้ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เพื่อนๆใส่เต้าเจี้ยวลงไปได้เลยค่ะ เต้าเจี้ยวใส่ไปตอนที่ เราผัด ยอดคะน้าน่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยค่ะ แต่ย่าไม่ใส่นะคะ ตามที่เรากินเลยค่ะ เต้าเจี้ยวพริกไทยอะไรใส่ลงไปได้เลย แล้วเราก็ตักใส่หม้อค่ะ เสิร์ฟเลยค่ะ เสิร์ฟใส่จานมาเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้คุณย่านำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิป ตอนนี้ย่าก็ชิมแล้วค่ะ กลมกล่อม หวานหน่อยๆ ออกหวาน หวานนำนะคะ แล้วก็ กลมกล่อมค่ะ แล้วเราก็จะ โรยงาขาวค่ะ ย่าคั่วไว้แล้วเนาะ หอมดีค่ะ ย่าชอบ งาขาวก็มีประโยชน์นะคะ โรยลงไปเลยค่ะ แล้วก็โรยพริกป่น พริกป่นเล็กน้อยค่ะ ถ้าใครจะปรุงตอนนี้เปรี้ยวหวานเผ็ดอะไรก็ปรุงกันได้เลยนะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ อันนี้ย่าก็ไม่กินเผ็ดเนาะ ก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ